สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยหลักการ
สวัสดีค่ะวันนี้เนาะก็เป็นชั่วโมง
เลิศล้ำหลักธรรม
สุดท้ายแล้ว
คำใจ
นะคะ ที่คุณครูจะได้สอนนักเรียน
ภาคภูมิในเกียรต
เป็น เป็นชั่วโมงที่
ิยศ ศักดิ์ศร
ที่สุดท้ายจริงๆนะคะ
ี
แต่ไม่ต้องห่วงคุณครูจะมาหานักเรียนบ่อยๆมาดูความพัฒนาของนักเรียน
และความดีนี้ขอฝากไว
อยากให้คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะทุกคน้ตั้งใจเรียน
้ ให พวกเรา
เพื่อเอาความรู้ของนักเรียนเอง ไปต่อยอด การเรียนของนักเรียนให้เรียนไปในสิ่งที่ สูงที่สุดเรียนให้ได้มากที่สุดเวลานักเรียนทำอะไรไม่ถูกไม่อะไรให้นักเรียนมีสติคิดนึกถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เรายังรอยังรออนาคตของเราอยู่ นะคะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
สวัสดีค่ะดิฉันนางลมธีราบุญรุนโพเกิดเมื่อวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยแปด มีบิดา รับราชการทหารคือจ่าสิบเอกสว่างปานพรมและมีแม่เป็นแม่บ้านคือนางสำเภาปานพรม ได้สมรสกับพันโทสกลบุญรุนโพรับราชการทหารเป็นนักบินอยู่ศูนย์การบินทหารบก แล้วมีบุตรหนึ่งคนคือแก้วตาดวงใจของฉันเองก็คือนางสาวตุญญดาบุญรุนโพแต่ตอนนี้รับ ได้ทำงานที่บริษัทท่าเรือไต้หวัน ประวัติการศึกษาของดิฉันนะคะเมื่อวัยเด็กคุณแม่ได้ส่งดิฉันโรงเรียนโรงเรียนเอกชนที่โรงเรียนสากิจวิทยาคม เรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ดหลังจากนั้นดิฉันก็ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ส่งให้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาคม ในระดับชั้นศึกษามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ห้าหลังจากตอนนั้นเสร็จแล้วฉันก็ได้ไปเรียนต่อที่ โรงเรียนโปลีวิทยาคม นะคะ ระดับปวท ปศห้า ก็จะต้องไปเรียนต่อที่ปวทนะคะ หลังจากนั้นดิฉันก็มาเป็นลูกจ้างอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามวัดคลองสายบัวเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นเสร็จดิฉันก็ได้ไปศึกษาต่อในภาคเรียนเสาร์อาทิตย์ที่ราช ที่วิทยาลัยครูเทพสตรีได้เรียนสายอนุปริญญาในสาขาวารสารศาสตร์ ได้สองปี พออีกสองปีหลังก็มาเรียนสายครุศาสตร์ คือได้เรียนครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา ประวัติการทำงานของดิฉันเริ่มรับราชการเมื่อวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้เริ่มเป็นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์หนึ่งระดับ สี่ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ฉันก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์หนึ่งระดับห้า พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดิฉันก็เลื่อนเป็นอาจารย์หนึ่ง อาจารย์สองระดับหก หลังจากนั้นมาก็มีการปรับเปลี่ยน ก็ได้เลื่อนเป็น ตำแหน่งได้ได้เลื่อนจากอาจารย์สองระดับหกมาเปลี่ยนเป็น ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ พอปีพศสองพัน ห้าสิบสี่ ดิฉันก็ได้เลื่อนเป็นครูตำแหน่งครู เป็นวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ดิฉันได้รับในอาชีพของความเป็นครูคือ หนึ่ง เครื่องราชติดาภรณ์มงกุฎไทย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สอง เครื่องราชตริตาภรณ์ช้างเผือก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาม เครื่องราชทวิติยาภรณ์มงกุฎไทย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สี่ เครื่องราชทวิติยาภรณ์ช้างเผือก ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับ เหรียญสุดท้ายก็คือเหรียญจักรพรรดิมาลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ความภาคภูมิใจของดิฉันที่อาชีพในการเป็นครูเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดิฉันได้รับเป็นครู ครูไม่มีอบายมุข และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันได้รับเป็นครูต้นแบบที่มีคุณธรรมจริยธรรม ความรู้สึกที่ดิฉันอยู่โรงเรียนนี้ ดิฉันมีความรู้สึก ใจหายนะคะ เพราะว่า มาอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อยู่กับท่านนายกมา ในตั้งแต่เราเดินนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เราเดินหานักเรียนด้วยกันกับท่านนายก แล้วก็ ท่านนายกก็ได้ต่อก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมา ซึ่งมีแค่ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีนักเรียนแค่ ยี่สิบห้า คน และระดับอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อนุบาลสาม ในสมัยนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้น เรามีอยู่แค่สี่ห้องเรียน นะคะ แล้วมาถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งฉันก็ดีใจมากที่ว่าโรงเรียนเราพัฒนา โรงเรียนเทศบาล พระพุทธบาทที่นายกท่านสร้างพัฒนามาถึง นักเรียน พัฒนามาถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นะคะดิฉันอันดับแรกดิฉันขอขอบคุณอดีตท่านนายกนายกระจารย์ส่องนันทปัญญาเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทแห่งนี้ และปัจจุบันนี้ขอขอบคุณนายกวันเพ็ญนันทปัญญา ท่านเป็นนายกปัจจุบันนี้ และคณะผู้บริหารเทศบาลทุกคนและ และผู้บริหารทุกท่านของสถานศึกษานี้และขอบคุณคุณครูและนักเรียน ที่ที่เราได้มาประสบพบเจอกันในโรงเรียนเทศบาลนี้ในระยะเวลา สามสิบเอ็ด ปี ห้า เดือน นี้ขอและมีอย่างหนึ่งนะคะอยากจะฝากนิดนึงอยากจะฝากให้ น้องๆทุกท่านนะคะที่ ยังทำงานอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลนี้ อนาคตดิฉันซึ่งเป็นผู้เหมือนมันคนหนึ่งอะเนาะที่ได้ก่อตั้งมาโรงเรียนนี้มาก็อยากเห็นการพัฒนาโรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทนี้ให้เป็นให้มีชื่อเสียงในอันดับหนึ่งระดับจังหวัดเลยนะคะชีวิตหลังเกษียณของดิฉันนะคะดิฉันก็มองไว้ว่าหลังจากที่ดิฉันทำงานมา สามสิบเอ็ด ปี ห้า เดือน หลังจากนี้ไปอาจจะ มีการท่องเที่ยว บ้างระหว่างในประเทศหรือต่างประเทศหรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะติดตามลูกสาวนะคะอนาคตอาจจะได้ไปอยู่ ต่างประเทศนะคะสุดท้ายนี้ดิฉันก็ขออวยพรให้ท่านผู้บริหาร ทุกท่านและนักเรียนครูและนักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสิ่งที่ตัวเองคิดในสิ่งที่ตัวเองหวังนักเรียนก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่ในในในด้านการเรียนในอนาคตในคู่ครอง แล้วขอให้คุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของเมืองพระพุทธบาทรอยพระพุทธบาท และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายปกปักรักษาคุ้มครองให้ผู้บริหารครูและนักเรียนทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนถ้าเผื่อข้าพเจ้า ได้ทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปก็หาให้อโหสิให้ด้วย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานในพิธี คณะผู้บริหาร และคณะคุณครูทุกๆท่าน และสวัสดีพี่ๆน้องๆนักเรียนทุกๆคน ดิฉันเด็กหญิงนภรดาพึ่งดาบท ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสาม ดิฉันเป็นตัวแทนกล่าวความรู้สึกที่มีต่อคุณครูรมธีราบุญโพผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้ค่ะ คุณครูรมธีราบุญโพหรือคุณครูศรีของพวกเรา ครูศรีเป็นครูที่ใจดี คอยอบรมสั่งสอนมารยาทที่ดีให้ และคอยสอนให้พวกเราเป็นคนดี ไม่เอาเปรียบใคร ตลอดเวลาที่ผ่านมา ครูศรีเป็นมากกว่าครูผู้สอนวิชา แต่เป็นครูผู้คอยให้กำลังใจ เป็นที่พึ่ง และเป็นที่ปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเรียนและเรื่องชีวิต สิ่งที่คุณครูมอบให้นั้น ไม่ได้มีค่าแค่ความรู้ แต่ยังเป็นความอบอุ่น ความเมตตา และแบบอย่างที่ดีงามที่พวกเราจะจดจำไปตลอดชีวิต หนูอยากบอกว่าพวกเราทุกคนรักและเคารพครูเหมือนแม่คนที่สองของพวกเราค่ะ ขอบคุณที่ให้ทั้งความรู้ และการใช้ชีวิตที่ดี พวกเราขอสัญญาว่า พวกเราจะเอาคำสอนคุณครูไปใช้ให้ดี พวกเราทุกคนขอให้คุณครูมีความสุขหลังเกษียณ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และอยู่เห็นความสำเร็จของพวกหนูไปนานๆ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เจอกัน แต่ความรู้สึกดีๆที่ครูเคยมอบให้ จะไม่มีวันเลือนหายค่ะ และพวกเราทุกคนจะไม่มีวันลืมในพระคุณของคุณครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่คลาย กระจ่างอยู่ข้างในเมื่อไรที่คิดขึ้นมา บางทียังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเคยหรือไม่ที่คิดเหมือนกัน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังทบทวนถึงมัน สิ่งดีๆกับคืนและวันของฉันและเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ ถึงแม้ว่าเราจะห่างแยกคนละทางที่ไป ก็เป็นเพียงแค่ความสุขใจเมื่อคิดถึงเธอ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆและยังพบ